สวัสดีเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับพบกับผมป๊อปหรือ ReiNadZ กันในเกม Genshin Impact ครับผม ในวันนี้เนี่ยจะมารีวิวกิจกรรมดาราดับแสงที่รอวันกลับนะครับ หรือกิจกรรมแจกน้อง Fischl เนี่ย part ที่สองนะครับผม part ที่ สอง ก็คือดวงดาวแห่งความฝันอันหลอกลวงนะครับที่เป็นรูปน้องโมนานั่นเองนะครับในวันนี้เนี่ยกิจกรรมจะเป็นยังไง ไปติดตามรับชมได้เลยครับ โดยเมื่อเราเข้าเกมนะครับจะมี quest ใหม่โผล่เข้ามานะครับก็คือ quest วิกิขยายวงนั่นเอง ซึ่งเมื่อเราทำ quest ของ part ที่ หนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมี quest part สองนี้นะครับโผล่เข้ามาให้เราทำนั่นเอง ซึ่ง quest เนี่ยจะให้เราไปตามหานายพรานดราฟนะครับที่หมู่บ้านสปริงเวลนะครับผม โดย quest นี้นะครับเราจะเจอตัวละครใหม่ล่าสุดด้วยนะครับที่ไม่เคยโผล่ในเรื่องของเกม Genshin มาก่อนนะครับ ซึ่งนักพากย์เนี่ยจะเป็นคนเดียวกับนักสืบแฟรี่เทลนะ และอีกหนึ่งตัวละครสำคัญนะครับก็คือโมนานั่นเอง ซึ่งโมนาเนี่ยเราก็จะเจอใน quest นี้เช่นกันนะครับ ส่วนตัวละครใหม่เนี่ยผมอยากให้เพื่อนลองไปสัมผัสและไปพบเจอด้วยตัวเองดูนะครับว่าตัวละครนั้นน่ะหน้าตาเป็นยังไงนะ ผมก็เลยไม่ได้เอาภาพขึ้นมานะครับ เพื่อนๆลองไปเจอกันได้นะครับใน quest นี้ หลังจากที่เราทำ quest บทที่ สอง เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราเข้าในรายละเอียด quest ได้เลย แล้วก็บทที่สองนะครับดวงดาวแห่งความฝันอันหลอกลวงนะครับผม ก็จะมีให้เราสะสมการเก็บกู้นะครับ เราจะมีตั้งแต่ ห้า อัน สิบ อัน สิบห้า อัน ยี่สิบ อัน ยี่สิบห้า อัน แล้วก็ สามสิบ อันนะครับผม ซึ่งให้เรากดคำว่าเข้าท้าทายได้เลยนะ โดย quest เนี่ยจะส่งให้เราไปหาโมนานะครับ สัญลักษณ์รูปหมวกเวทมนต์อันเนี้ย ก็ teleport ไปหาได้เลย นี่นะครับผม เราก็จะเจอโมนาอยู่ โดยให้เราคุยกับโมนาได้เลยนะครับ หัวข้อการทำนาย แล้วทีนี้โมนาก็จะเปิดแหล่งฟาร์มอุกกาบาตให้เรานะครับ แบบนี้ โดยแต่ละจุดเนี่ยเราต้องใช้เรซินด้วยนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบ เรซินนั่นเอง โดยเมื่อเราเข้ามาสำรวจกับ Meteorite Remains นะครับ หรือจุดอุกกาบาตเนี่ย จะมีให้เราเลือก สาม ระดับด้วยกันนะครับ ระดับแรกก็คือแบบง่ายนะครับ แบบกลาง แล้วก็แบบยากนะครับ โดยแต่ละระดับเนี่ย อี เอ็กซ์ พี ที่ได้เท่ากันนะครับ แต่ว่าค่า Friendship อี เอ็กซ์ พี เนี่ยไม่เท่านะครับ แล้วก็ Fading Star Mine นะครับ ที่ได้ไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครลงไหวแนะนำเป็นโหมดยากสุดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนลงไหวนะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนลงไม่ไหวเนี่ย ไปชวนเพื่อนมาเข้าร่วมได้นะครับ ไปให้เพื่อนมาช่วยได้ แต่ว่าใครที่โลกสูงแล้วเนี่ย แล้วไปช่วยเพื่อนที่โลกต่ำกว่า อย่าไปลงรับของรางวัลที่โลกต่ำกว่านะครับ เพราะว่ามันจะได้น้อยกว่า ของรางวัลเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามโลกด้วยนะครับ เพราะว่าผมลองไป test โลกเพื่อนดูนะครับ ที่เลเวลน้อยกว่าผมเนี่ย เขาจะได้ของรางวัลน้อยกว่านะ ของผมเนี่ยอยู่ที่โลกหกนะครับ ได้ของรางวัลก็คือ สี่สิบห้า ก้อนนะสำหรับ Fading Star Mine นะครับ เอาเลยครับ เมื่อเราพร้อมนะครับ เราก็สามารถลงไปสู้ได้เลยนะครับ ก็คือ quest เนี่ยจะให้เราจัดการ monster ให้หมดนะครับ แล้วเราต้องอยู่ภายในวงนี้เท่านั้นนะครับ หากเราออกจากวงเนี่ย ค่าความคืบหน้าจะลดลงนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ เนี่ยเมื่อเราจัดการ monster เราจะได้ค่าความคืบหน้าเพิ่มใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราออกจากวงเนี่ย สังเกตค่าความคืบหน้าด้านบนดูได้เลยนะครับ มันจะลดลงเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอยู่สู้ภายในวงนี้เท่านั้นนะครับ อย่าออกนอกจากวงนะครับผม แล้วเมื่อเราจัดการ monster เรื่อยๆนะครับจนค่าความคืบหน้าเต็มครบเนี่ยเราก็จะจบ quest เพียงเท่านี้นี่เองนะครับผมโอเค เมื่อเราจัดการ monster เสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะสามารถรับรางวัลได้นะซึ่งแน่นอนครับผมใช้ ยี่สิบ Original Resin นั่นเองนะครับแล้วผมจะให้ดูอะไรอย่างหนึ่งนะครับก็คือพวก quest Battle Pass เนี่ย หากเราไม่ใช้เรซินรับนะครับมันจะไม่ขึ้นนะครับสังเกตที่ กิจกรรม Battle Pass ของผมนะครับตอนนี้ สี่ทับสิบแปด นะ แล้วก็รวมถึงในกิจกรรมนี้ด้วยนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็คือ สี่ทับห้า สี่ทับสิบ อยู่นะครับก็คือตอนนี้ผมลงแค่สี่ครั้งนะ quest นี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่จ่ายเรซินนะครับมันจะไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจ่ายเรซินให้ดูนะ นี่นะครับ เราก็จะได้ Fading Star Mine มา สี่สิบห้า อันนะฮะแล้วก็ Quest Battle Pass นะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับเป็น ห้าทับสิบแปด นะครับ แล้วก็ใน quest ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับเป็น ห้าทับห้า ห้าทับสิบ นะเพราะฉะนั้น quest นี้บังคับใช้เรซินนะครับ นั่นหมายความว่าเราต้องใช้เรซินทั้งหมด สามสิบ รอบนะครับ ยี่สิบคูณสามสิบ เท่ากับ หกร้อย นะครับผมหมายความว่า part สองเนี่ยเราต้องเตรียมเรซินไว้ทั้งหมด หกร้อย นะครับในการลงนะเราต้องลงไปเรื่อยๆนะครับจนครบ สามสิบ รอบนั่นเอง หลังจากที่เพื่อนๆเคลียร์จุดอุกกาบาตนะครับครบทั้งสี่จุดแรกแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆกลับไปคุยกับโมนานะครับและโมนานะครับจะปลดจุดอุกกาบาตใหม่นะครับเพิ่มขึ้นอีกสี่ในโซนถัดไปนั่นเองนะครับผมและอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องเตือนเพื่อนๆนะครับก็คือตัวละครที่ได้รับโบนัสการเสริมพลังฟรีๆนั่นเองนะครับก็คือหากเราลงกิจกรรมเมื่อกี้นะครับ Meteorite Remain เนี่ยและกิจกรรมข้างหน้านะครับ Fallen Star นะครับ หากเพื่อนๆนำตัวละครเหล่านี้ไปใช้นะครับเพื่อนๆจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฟรีๆนะครับผมซึ่งดีมากๆตัวละครธาตุน้ำนะครับจะมี Tartaglia นะครับหรือ Childe แล้วก็โมนานะครับผมตัวละครธาตุไฟฟ้าเนี่ยจะมีน้อง Fischl นะครับลิซ่าแล้วก็ Beidou นะครับ ตัวละครธาตุหินจะมีน้อง Ningguang นะครับแล้วก็ Noelle ส่วนตัวละครธาตุน้ำแข็งเนี่ยจะมี Chongyun นะครับแล้วก็ตัวละครธาตุไฟนะครับจะมี Xiangling นั่นเองนะครับเพื่อนๆอย่าลืมเอาตัวละครเหล่านี้ไปใช้ลงนะครับจะทำให้เพื่อนจัดการ monster ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง และอีกหนึ่งสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใน part ที่สองนะครับก็คือตรงคลื่นอุกกาบาตซ้ายล่างนี้นะครับผมก็คือจะมี quest เพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับ ใน quest ของดวงดาวแห่งความฝันอันหลอกลวงนะครับจะมี side quest เพิ่มเข้ามานะครับหรือ quest ย่อยเนี่ยทั้งหมดสาม quest ด้วยกันนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปทำเพื่อเอาเพชรฟรีและ Fading Star Mine ฟรีกันนะครับผม และรวมถึงภารกิจที่เราจะได้รับน้อง Fischl ฟรีด้วยนะครับเราก็ต้องลงภารกิจ Meteorite Remain นะครับให้ครบ สิบสี่ รอบด้วยนั่นเองนะครับยังไงก็เป็นกิจกรรมที่เราต้องโดนบังคับลงอยู่แล้วเนาะ โอเคต่อมานะครับในร้านแลกของรางวัลนะครับจริงๆผมพูดไปแล้วใน part แรกนะแต่ part สองผมก็จะพูดอีกรอบแล้วกันนะครับโดยของรางวัลต่างๆเนี่ยเราสามารถมาแลกได้นะครับโดยใช้ Fading Star Mine นะครับที่เราสะสมกันมาเมื่อกี้นะครับสามารถมาแลกของต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกธาตุต่างๆของบอสธาตุนะครับหรือจะเป็นบัตร อี เอ็กซ์ พี สีม่วงนะครับบัตร อี เอ็กซ์ พี สีแดงแล้วก็โมล่านะครับ โดยความคิดผมเนี่ยถามว่าชิ้นไหนคุ้มค่าสุดในมุมมองผมผมเชียร์พวกบัตร อี เอ็กซ์ พี ก่อนนะครับ ลองมาก็คือโมล่าแล้วลองมาก็คือพวกธาตุจากบอสนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆขาดธาตุจากบอสอยู่เนี่ยจะแลกธาตุจากบอสมันก็ไม่ผิดนะครับสุดท้ายผมคิดว่าถ้าเกิดเราฟาร์มไปเรื่อยๆเนี่ยเราอาจจะแลกได้หมดทุกชิ้นเลยก็ได้นะถ้าเราฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนชิ้นที่สองเนี่ยเรายังไม่สามารถแลกได้นะครับเพราะว่า Fading Star Essence เนี่ยเรายังไม่มีให้ฟาร์มในตอนนี้นะครับโดยคาดว่าน่าจะมาใน part ที่สามนั่นเองโดยสิ่งที่ควรแลกใน part ที่สามนะครับก็คือมงกุฎแห่งความรู้นะครับก็คือไอเทมอัพพรสวรรค์ระดับสูงนะครับ คาดว่าจะอัพพวกพรสวรรค์ระดับเลเวลสิบขึ้นไปนั่นเองนะครับโดยตอนนี้เนี่ยในเกมไม่สามารถฟาร์มได้นะครับต้องฟาร์มจากกิจกรรมนี้เป็นครั้งแรกเท่านั้นนะครับเป็นที่แรกเลยถามว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยเชียร์พวกธาตุพวกนี้นะครับ เหตุผลเพราะว่าเวลาคุณอัพตัวละครเนี่ย คุณจะต้องใช้ชิ้นพวกนี้ด้วยครับก็คือชิ้นที่ drop จากบอสอีกชิ้นหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้คุณมีชิ้นแรกครบนะครับแต่คุณก็ต้องไปลงบอสอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าพวกธาตุบอสเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่ขาดจริงๆอย่าเพิ่งไปแลกนะครับไปแลกพวกบัตร อี เอ็กซ์ พี หรือเงินก่อน แต่พอพวกบัตร อี เอ็กซ์ พี หรือเงินครบเนี่ยเพื่อนๆก็ค่อยไปกวาดพวกธาตุบอสมาให้หมดนั่นเองนะครับผมนั่นแหละ และใน part ที่สามนะครับดวงดาวแห่งชะตาลิขิตเนี่ยจะมาในวันที่ยี่สิบสามนะครับเวลาตีสามนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอีกประมาณสี่วันนะเราถึงจะได้เล่น part สามกันนะครับโดยในช่วงสี่วันนี้เนี่ยเราก็ต้องลง part สองกันไปก่อนนั่นเองนะครับผม โอเคเรามาสรุปกันสำหรับ part ที่สองนะครับโดย part ที่สองเนี่ย ก็คือการลง Meteorite Remain นะครับ โดยจะใช้ ยี่สิบ เรซินในการลงต่อรอบนะครับโดยเราต้องลงทั้งหมด สามสิบ รอบเพื่อให้ครบกิจกรรมนั่นเองนะโดยกิจกรรมนี้เนี่ยสามารถพาเพื่อนไปช่วยได้นะครับหรือคุณจะลงคนเดียวก็ได้ แต่ถ้าคุณจะไปลงกับเพื่อนเนี่ยแนะนำว่าให้ลงกับเพื่อนที่โลกเดียวกันเท่านั้นนะครับ สามารถไปช่วยคนที่โลกน้อยกว่าได้แต่คุณอย่าไปเก็บของนะถ้าคุณจะเปิดของเนี่ยโดยใช้เรซินนะครับให้คุณไปลงกับเพื่อนที่โลกเดียวกันหรือลงคนเดียวเท่านั้นนะโอเคครับก่อนจะจากกันไปนะครับหากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการ stream และการทำคลิปต่อไปนะครับผมหากใครกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมไลฟ์หรือเวลาผมลงคลิปใหม่ๆแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือใน live stream สวัสดีครับ